Mazda3 รถสวยดีไซน์เก๋เหมาะกับคนมีคลาสอย่างเรา กับ Mazda3 2.0S ปี 2020 ค่ะ ดีไซน์สุดหรู ออปชั่นจัดเต็ม เบาะหนังสีดำ ดู luxury สุดๆ ค่ะ เพิ่มความสะดวกกับเบาะไฟฟ้า เป็นระบบ push start แอร์ออโต้และเกียร์ออโต้ค่ะ ขับขี่สนุกกับโหมดสปอร์ต พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ และเลขไมล์แท้ค่ะ มีสมุด warranty และคู่มือการใช้งาน เพิ่มความ luxu ด้วยสไตล์โครเมียม เพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้องมองหลังค่ะ ราคา 609,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทค่ะ แอบกระซิบว่าคันนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ แถมยังมีฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน และยังส่งรถฟรีทั่วประเทศสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกา หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือจะจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ด้านนี้ก็ได้ค่ะ